เจอกันตอนค่ำๆ เนาะพี่น้องเอ้ย อุ้ย ไฟ หลอดไฟม่วงหรือจั่งใด กำลังสิเลิกงานแล้ว มื้อนี้ 2 ทุ่มของวันที่ 6 2 ทุ่มครึ่งเนาะ ประมาณนี้เนาะ ของวันที่ 6 วันพุธที่ 6 ว่าซั่น ประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ย จำบ่ได้ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยด้วยพี่น้องเอ้ย ฝนโยนลงมานี่ ครับ ทางผู้เขาเจ้าเลิกงานเขาเจ้ากลับแล้ว หลังกลับอยู่จ้า ทุกท่านครับแล้ว ทางนี้ยังกลับบ่ได้อยู่ <coughs> บางที่บางหม่องเขาเจ้าต้องการน้ำเนาะ โหยหาแบบ โอ้ย เทวดาเอ้ย ตกให้แหน่เด้อ ประมาณนี้แหละเนาะ แต่ทางนี้บ่ได้ต้องการน้ำ คนทำงานเนาะ เอา จั่งใดก็เป็นกำลังใจให้คนทำงานเนาะ นี่ต้นปาล์มเด้อนี่พี่น้อง ที่แกว่งไปแกว่งมานี่ ปาล์มปลูกไว้เพื่อประดับ บ่ได้ปลูกไว้เก็บเม็ดเก็บผลแต่ประการใด แต่มีเม็ด เม็ดตกลงมาก็นกพิราบกิน กระรอกกิน หนูกิน อีหยังประมาณนั้นแหละเนาะ ซึ่งมันก็เป็นผลประโยชน์ เป็นร่มเงาแก่สถานที่นั้นๆ เนาะ เพราะว่าอยู่หม่องที่เพิ่นบ่ได้ใช้ประโยชน์เกี่ยวกับต้นปาล์มสถานที่นี้เนาะ รู้สึกว่าสิซาลงแน่บ่หรือจั่งใด ฟังเสียง พอดี <coughs> คนที่เดินกลางคืนก็ยังบ่ทันมาเลิกดี เพราะว่าทางพุ้น ทางพุ้น พุ้น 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 ทางพุ้น ทางตรงๆ พุ้นเป็นตลาดเนาะพี่น้องเอ้ย ก็เคยถ่ายให้เบิ่งเทื่อนึงแล้วล่ะ เขาเจ้าก็ย่างผ่านผู้ข้าไปแล้วก็สิไปออกตลาด เพราะว่าหม่องนี้มันเป็นร่มเนาะ นี่ละร่มนี่ ทางนี้มันเป็นร่ม ทางนี้มันเป็นฝน เป็นที่โล่งแจ้ง แล้วเขาเจ้าก็ไปทะลุฝั่งพุ้น พุ้น พุ้น ย่างวนเป็นรูปตัววีไปนะ ไปทะลุตลาด แต่อยากจะบอกว่าตลาดนี่เคยถ่ายให้เบิ่งเทื่อนึงแล้วเนาะ มีของกินหลายๆ พี่น้องเอ้ย ถ้าผู้ใดแวะเวียนผ่านมาเส้นถนนเทพประสิทธิ์ของเมืองของพัทยานี่เนาะ แวะเลยตลาดเทพประสิทธิ์เขาเอิ้น แต่ว่าบ่ได้มี ส่วนเกี่ยวข้องใดๆ กับตลาดเด้อพี่น้องเด้อ เพียงแต่ว่าเว้าให้ฟังซื่อๆ ว่าเส้นทางนี้มันอยู่ติดใกล้ๆ นี่เนาะ ฝนกะสาดหาพี่น้องเอ้ย อยากหาบรรยากาศให้ลงกะต้องกันเนาะ ก็ไปเบิ่งบรรยากาศ เอา ให้เบิ่งบรรยากาศสักพักหนึ่งพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวก็จะได้ ว่ามันสิค่อยสิแฮงส่ำใดนี่ บรรยากาศก็เย็นดีพี่น้องเอ้ยนะ เย็น แต่ว่าสำหรับคนที่อยู่ในร่ม สำหรับคนขายของ พ่อค้าแม่ขายจั่งซี้ก็ สิลำบากแหน่นิดนึง หมายถึงพ่อค้าแม่ขายกลางแจ้งเด้อพี่น้องนะ กลางแจ้งที่เป็นรถมอเตอร์ไซค์พ่วงข้าง หรือเป็นร้านตั้งที่อยู่ในที่โล่งแจ้งอะนะ จั่งซี้นี่ขายยากเลยพี่น้องเอ้ย เนี่ย ฝนเริ่มหนักขึ้นหนักขึ้น จั่งใดก็คุณผู้ชมท่านใดที่อยู่ในเขตพัทยานี่ก็ แม่ค้าแม่ขายก็ฝากเป็นกำลังใจให้พี่น้องเอ้ย ถ้าได้รับชมคลิปก็ฝากช่องลุงชัยคนบ้านบึงแหน่เด้อพี่น้องเอ้ย อยู่ในเขตพัทยานี่แหละ ผู้ข้าสิบ่ได้วนวายไปทางใดดอก เพราะว่าบ่ได้กลับบ้านอยู่บึงกาฬนะเนาะ ก็บ่ได้กลับบ้านมาเป็นปีเป็นปีแล้ว อยากกลับคือกันพี่น้องเอ้ย แต่ว่าติดธุระหลายอย่างเนาะ รู้สึกว่าสิเริ่มหนักขึ้นหนักขึ้น โอ้ จั่งใดเนี่ย ยังอยู่ในมุมเก่า เพราะว่ามุมนี้มันมีเสาบังนะเนาะ เสาหม่องนี้มันบังก็เลยเฮ็ดให้การถ่ายทำให้ผู้ที่รับชมก็ได้ชมกัน รู้สึกว่าจะแฮงขึ้นแฮงขึ้นพี่น้องเอ้ย เนี่ย พู้นมอเตอร์ไซค์ผู้ข้าก็ที่วี่อยู่พู้น พู้น จอดอยู่พู้นตากฝน แฮงขึ้นเรื่อยๆ พี่น้องเอ้ย โอ้โห อยากถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งนะ ว่ามัน การทำงานนี่ คนที่อยู่กลางแจ้งนี่แบบรู้สึกแบบมักบ่หรือบ่มักจั่งใดก็บ่รู้คือกันนะ แต่ว่าตอนที่อยู่บ้านนี่ก็เคยรับจ้างกรีดยางเนาะ คนนี่ โอ้ย ยอมแพ้ บ่มักเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ แต่ว่าก็จั่งใดล่ะ ธรรมชาติเนาะ เรามิอาจต่อต้านธรรมชาติได้ เอา คาดว่าสิโดนอยู่ดอกพี่น้องเอ้ย ขอขอบคุณคุณผู้ชมที่เป็นกำลังใจให้กับลุงชัยคนบ้านบึงนะครับเนาะ การถ่ายทำนี้ก็อยู่ในบริเวณเขตพัทยาเนาะ ยังบ่ได้ไปไสดอกช่วงนี้ เอา จั่งใดก็ขอปิดคลิปไว้ส่ำนี้ ฝากกดติดตามกดไลค์ให้แหน่เด้อพี่น้องเอ้ย ขอบคุณมากมายครับ ยกนิ้วโป้ให้จักบาทแหน่พี่น้องเอ้ย ขอบคุณหลายๆ ครับผม อ้าว คาดว่าสิซาแล้วพี่น้องเอ้ย สิบ่ฮอด 3 ทุ่มหรอกเนาะ อ้าว จั่งใดก็ขอปิดคลิปไว้เพียงส่ำนี้ ขอฝากเป็นกำลังใจให้กับลุงชัยคนบ้านบึงแหน่เด้อพี่น้องเอ้ย ขอบคุณมากมายครับผม